<laughs> มาอีกรอบจะมาอีกรอบ วันนี้เน็ตทำไมวันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันอ้วนมากเลย ถอยหน่อยสิอ่ะถอยหน่อยค่ะถอยอ่ะถอย ไม่รู้สึกว่าเราอ้วนมากนะคะ เน็ตไม่ดีนะคะวันนี้ เน็ตไม่ดี ที่เมื่อวานก่อนเน็ต ไม่มีสะดุดดัน เราก็ไม่ได้มาทักทายพี่ๆเนาะ ดันวันนี้เน็ตเราไม่ดีก็ แหม ใครมาแล้วก็ส่งกำลังใจให้เขมรด้วยนะคะเขมรน้อยนะคะ ลองส่งข้อความเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ใครมาแล้วทักทายด้วยนะคะส่งสัญญาณตืดตืดตืดเน็ตหลุดค่ะเน็ตหลุดขออีกอนุญาตมาอีกสักรอบหนึ่งนะคะทุกคน งึดเลยวันนี้ไม่น่าเชื่อเลย ว่าเน็ตฉันจะไม่ดี พี่แอน พี่แอนนาหมูอ้วนพี่แอนนาหมูอ้วนจุงกะค่ะ สวัสดีจันนะอุ้มพี่แอนเมื่อกี้น้องแวบๆเมื่อกี้มีพี่ไผ่คนล่าหนูกับพี่ เน็ตอุ้มมันก็หมุนหมุนหมุนอะอยู่2-3 รอบแล้วทีเนี้ย อุ้มก็ไปเลยพี่แอน love แรก thank you ค่ะพี่แอน thank you ค่ะ thank you นะคะ love แรก love love ค่ะ love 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 พี่แอนพัก คลิปแรกๆที่พี่แอนที่อุ้มไปส่งกำลังใจให้เนาะคลิปแรกๆนะพี่แอนแบบสดชื่นแจ่มใสนะคะแบบว่าน่ารักแบบพองแบบสดชื่นนะพี่แต่ทีนี้พอดูไปคลิปหลังๆอ่ะแบบว่า <laughs> พี่แอนเริ่มเหนื่อยแล้วพี่แอนเริ่มเหนื่อย ก็เนาะ เราก็อยากให้มัน ได้โปรเร็วๆเราก็ทุ่มเทเลยเนาะพี่แอนเนาะ ไหนๆเราก็ลงทุนทำมาแล้วได้ตั้งขนาดนี้แล้วอีกนิดเดียวก็กัดฟันเอาเนาะพี่เนาะสู้ๆสู้ๆเน่มาอีกแล้วค่ะ ล่าหนู พี่แอนมาพี่แอนมาพี่ไผ่ก็มานะคะ ใช่เน็ตหมุนหรือเปล่าใช่แล้วนะอีกแล้วนะพี่แอน เน็ตไม่ดีเลยเน็ตไม่ดีค่ะ น้องมีความ ขัดข้องใจมากเลยที่เน็ตไม่ดีเนี่ย ไอ้ไหมไอ้ไหมสวัสดีจ้าไอ้ไหมอุ้มเรียกว่าไอ้ไหม ไอ้ไหมไอ้ไหมไอ้ไหมไอ้ไผ่ไอ้ไหมโอ้ตายแล้ว sorry ค่ะ sorry ค่ะไอ้ไหม เออมาแล้วมาแล้ว เน็ตวันนี้อุ้มเน็ตไม่ได้ดังใจเลย <coughs> นั่นแหละ วิดีโอของพี่ไหมนะเวลาพี่เอาไปลงในตัว F นะอุ้มเห็นมีเพื่อนๆเขาดูกันเยอะอยู่นะพี่ผมว่ามาถูกทางแล้วแหละเราต้องเอาไปลงที่นั่นมั่งเนาะจ้ะเนาะ ใช่แล้วพี่แอนเน็ตอุ้มไม่ดีหมุนติ้วติ้วอยู่นี่แหละจ้าตริดติดติดตริดติดติดอยู่นี่แหละจ้า ไอติมไอติมสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าอุ้มจากไอติมนะคะใช่ค่ะเน็ตไม่ดีเลยค่ะพี่ๆค่ะเน็ตไม่ดีเลยเนี่ยเดี๋ยวอุ้มแบบลูบๆก่อนลูบๆลูบๆก่อนว่าอยู่กับฉันให้ได้สักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีนะคะ เดี๋ยวพี่ลงผักก่อนนะจ้าจ้าจ้าไอ้ไหมเอาเลยจ้าเอาเลยตามสบายค่ะไม่ว่ากันนะคะ แค่แวะมาแค่นี้10 นาที5 นาทีแค่นี้น้องก็ดีใจแล้วค่ะไอ้ไปเลยค่ะตามสบายจ้าเดี๋ยวมา จ้าไอ้ไปเลยค่ะตามสบายเติมสบายค่ะ ตามสบายตามสบายนะคะเอาตามสะดวกค่ะ ไอติมก็สวัสดีพี่แอนนะคะพี่แอนนาของเรา พี่แอนพี่แอนพี่แอนอุ้มก็ไปให้กำลังใจพี่แอนอยู่นะคะเมื่อกี้ก็ ไปร้านไทยหรือเปล่าอ่ะอุ้มเห็นกระชายอ่ะอุ้มอยากได้อุ้มไม่มีกระชายเลยแถวนี้กระชายถ้าอยากได้กระชายก็ต้องไปร้านไทยหรือร้านเวียดนามจากพี่แอนแต่ว่ามันก็จะแพงมากเลยนะ พี่แอนบอกไอ้ไหมไอ้ไหมไปแล้วไปแล้วจ้าไอ้ไปปลูกผักเดี๋ยวไอ้มานะจ๊ะ เดี๋ยวไอ้มาใหม่ ไอติมก็สวัสดีพี่ไหมด้วยนะจ๊ะ กินอะไรวันนี้ ไอติมถามเราเหรอ หรือถามพี่แอนหรือถามพี่ไหม ทำไมสภาพผมฉันเป็นอย่างนี้วันนี้ ทำไมสภาพผมฉันรับไม่ได้ รับไม่ได้นะ สระผมเมื่อคืน ทีนี้ก็ทาน้ำมันทาผม ที่เป็นแบบครีมทาผม ทีนี้ตื่นสภาพมามันก็ได้มาอย่างนี้นะคะ ขอบอก เข้าใจเหมือนกัน ถามทุกคน ถามทุกคน ยังไม่ได้กินอะไรเลยค่ะตั้งแต่เช้านะคะขอบอกดิฉันยังไม่ว่างเลยค่ะ ดิฉันนะคะวันนี้ธุรกิจ พันล้านมากเลยนะคะ ตื่นเช้ามาก็ไปไหนโอ้ย โอ้ย เรียงลำดับไม่ถูกอ้อโทรหาหมอไอติมอุ้มโทรหาหมอแล้วเรื่องนั่นแหละเรื่องที่ว่า ต้องได้ผ่าตัดนั่นแหละก็หมอเขาโทรมาหลายครั้งเขาโทรหาอุ้มไม่ติดใช่ไหมแล้วทีเนี้ย อาทิตย์ที่แล้ววันจันทร์อุ้มจำได้อุ้มโทรไปที่ โรงพยาบาลนั่นแหละมันเป็นคลินิกเฉพาะของผู้หญิงเนาะอุ้มก็ยังไม่ได้เล่าให้ไอติมฟังเลยก็ทีเนี้ยก็ เขาบอกเขาก็มีการเอ็ดมาด้วยนะเขาบอกว่าคุณหมอโทรหาเธอเนี่ยมันอยู่ในแบบมันจะเวลา หมอเขาติดต่อคนไข้ใช่ไหมเราก็จะทิ้งเบอร์ไว้เนาะจ๊ะเนาะ